แข่งขันแบดมินตันนะครับรายการ Princess Sirivannavari Thailand Masters 2016 นะครับวันนี้รอบรองชนะเลิศแล้วสรุปแล้วก็คือน้องเมย์
ค่ะ
เป็นคนเดียวที่ผ่านเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศนะครับวันนี้เป็นการแข่งขันในรอบรองชนะเลิศซึ่งน้องเมย์ของเราลงสนามนะครับเจอกับซุงจีฮุนมือ 5 จากเกาหลีใต้นะครับเคยเจอกันมา 12 ครั้งนะครับ11 ครั้งล่าสุดเนี่ยเมย์ชนะมา 5 แพ้ไป 6 นะครับวันนี้เกมแรกเราชนะไปได้ 21-15 เกมที่2เนี่ยซุงจีฮุนเล่นดีขึ้นครับขึ้นแต้ม 20 ก่อนด้วยได้ set point ไปด้วยนะครับแต่ว่าเราฮึดกลับมาได้แล้วไปชนะในตอน deuce 22-20 เท่ากับว่าเราชนะไป 2 เกมรวดและชนะซุงจีฮุนในการเจอกัน 4 ครั้งหลังสุดผ่านเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศนะครับเพราะว่าอีกคู่หนึ่งนั้นน้องครีมบุษนันแพ้ให้กับซุนหยูมือ 11 ของโลกจากจีนไปฟังความรู้สึกของน้องเมย์กันหน่อยกับผลการแข่งขันในวันนี้นะครับ
ค่ะก็วันนี้ค่ะเกมวันนี้ถือว่าต้องบอกว่าจริงๆแล้วเมย์ก็เตรียมเกมมาดีค่ะ แล้วก็ส่วนคือมันก็ได้กำลังใจจากคนไทยที่เข้ามาเชียร์ค่ะ ส่วนในวันพรุ่งนี้ที่จะเจอกับ ซันอยู่ค่ะ คือเมย์ก็อยากจะล้างแค้นให้กับรุ่นน้องที่เขาก็ชนะ น้องจิวไป แล้วก็รวมทั้งน้องครีมหรือคนไทย ที่แพ้มาค่ะ เมย์ก็จะล้างแค้นให้ได้ค่ะ ในวันรอบชิงในวันพรุ่งนี้ค่ะเพราะเมื่อกี้ตอนหนูวอร์มค่ะหนูวิ่งวิ่งไปวิ่งมาเห็นถ้วยอยู่ก็ถ้วยใหญ่ดีนะน่าคว้าค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าตัวเองแบบ มีแรงกระตุ้นนะคะ คืออยากจะคว้าถ้วยรางวัลใหญ่ๆอะค่ะ
โอ้ดีค่ะ
ก็เอาใจช่วย
น้องเมย์คว้าได้อยู่แล้วนะคะ
จะขอให้ได้ถ้วยใหญ่จริงๆนะครับส่วนในการแข่งขันชายเดี่ยวนะครับธนงศักดิ์แสนสมบูรณ์สุขของเราวันนี้ลงสนามเจอกับเกาหลีใต้ก็ไม่ไหวนะครับแพ้ไป
ค่ะ
2 เกมรวดส่วนคู่ผสมนะครับบดินทร์อิสระกับสาวิตรีอมิตรพ่ายแพ้กับคู่จากมาเลเซียนะครับแล้วก็พรุ่งนี้รอบชิงชนะเลิศจะเริ่มต้นตั้งแต่ 13 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ